ฝนตก ได้กินแล้วเนี่ย พี่น้อง แอะ หน่อไม้ไผ่น้อย เนี่ย ได้กินแล้ว เนี่ย นี่หมู่มัน นี่หมู่มัน จับมาแล้วสองหน่อ นี่หมู่มัน พู้น ได้สามแล้วนะ กินบ่มึง คักบ่ คักบ่ คือนางงามแท้บัด <laughs> สิพาจับหน่อไม้ <laughs> คือนางงามแท้ โอ้ย <laughs> กินบ่นี่ พู้น ขุดบ่ ลงเลิกบ่บาดนี้ โอ้ย โห ตัวนี้ให้แม่ใหญ่หน่อนางดิน โอ้ย มันคือเลิกแท้บาดนี้ หน่อนางดินซะด้วย อุ้ย อ่อนแฮงแท้บาดนี้ อุ้ย จะค่อยสับปวน โอ้ย โอ้ย นวล บุ้ย ขาวชั่ว หอมก่อน เบิ่งอีกก่อน เผื่อมันหน่อนางดินอีก มีอีกบ่ เอ้ย ได้บ่มึง ได้กินไหมล่ะ ขาวชั่วรั่ว โอ้ย ขาวช่วง นี่ ได้สามอัน นี่ ไปแกงแซ่บๆ